ใช้ดีบอกต่อค่ะ น้ำใสแจ๋วเลย จะล้างผักผลไม้ หรือประกอบอาหารก็รู้สึกปลอดภัยค่ะ เครื่องกรองน้ำแบบติดหัวก๊อกของ Philips ค่ะ ติดตั้งง่าย มีสามโหมดการใช้งานให้เลือกค่ะ ระบบกรองสามารถช่วยลดเชื้อโรคหินปูน อนุภาคสนิม และกลิ่นคลอรีนได้ค่ะ เครื่องกรองน้ำแบบติดหัวก๊อก Philips รุ่น เอ ดับเบิลยู พี สามเจ็ดศูนย์สี่ ค่ะ ภายในกล่องก็จะประกอบด้วยตัวเครื่องกรองน้ำนะคะ แล้วก็ตัวแปรงหัวก๊อกขนาดต่างๆ มีคู่มือให้ด้วยนะคะ มีตัวจับเวลาอายุไส้กรองเพื่อเตือนว่าควรเปลี่ยนไส้กรองแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวไส้กรองนะคะ แกะพลาสติกออกแล้วใส่ลงไป ปิดให้แน่นค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันค่ะ ต้องเอาหัวก๊อกอันเดิมออกค่ะ แล้วเลือกตัวแปลงหัวก๊อกที่ขนาดพอดีกับก๊อกของเรา ใส่ตัวแปลงหัวก๊อกเรียบร้อย นำเครื่องกรองน้ำมาติดได้เลย ง่ายมากๆค่ะ เสร็จแล้วตั้งเวลาอายุไส้กรองค่ะ ใช้งานได้สามโหมดนะคะ แบบ shower แบบน้ำผ่านการกรองค่ะ นี่ค่ะ แบบน้ำ stream เส้นตรงค่ะ ไส้กรองมีระยะเวลา สามถึงห้า เดือนค่ะ กรองน้ำได้ถึง หนึ่งพัน ลิตรเลยค่ะ มีเครื่องกรองน้ำนี้ไว้ก็สบายใจหายห่วงค่ะ แบงค์เทาก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะ ใช้ดีแม่บ้านบอกต่อค่ะ